สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่กับผม <laughs> ช่อง YUT Official กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมเรามีรายการพิเศษเป็นรายการใหม่นะครับท่านผู้ชม ซึ่งเราจะพาท่านผู้ชมมาท่องมิติที่ 6 ซึ่งรายการเรามีชื่อว่า คลื่นสยองตามสายนะครับท่านผู้ชมครับโอเคตบมือ ต้อนรับรายการใหม่เป็น EP แรกของเราโอ้โหใช้เวลาอัดนี่เชี่ยเกือบ2ชั่วโมงกว่าจะเสร็จนะครับท่านผู้ชมแม่งหน้าต่างก็หลอนด้วยไม่มีผ้าม่าน สุดยอด โอเคครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาก็คือคุณ อภิวัฒน์นะครับท่านผู้ชมครับ โย่ bro คุณอภิวัฒน์ครับ คุณอภิวัฒน์ครับได้ยินผมไหมครับเฮ้ย ได้ยินผมไหมเนี่ย คุณอภิวัฒน์ครับ โอเคครับวันนี้แขกรับเชิญเราได้มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคครับสวัสดีครับคุณอภิวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
โอเคคุณอภิวัฒน์มาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ คุณจะมาเป็นเพื่อนร่วมตายกับผมในการที่เราจะมาเล่าเรื่องสยองขวัญ ใช่ไหม
แน่นอนครับ
วันนี้นะครับพวกเราจะมาเล่าเรื่องผีกันนะครับท่านผู้ชมซึ่ง อันนี้พวกผมไม่ได้จะตั้งใจมาลบหลู่จะมาดูถูกจะมาอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับเราขออนุญาตนะครับ
เราขออนุญาตแล้วตอนไหนวะเฮ้ย <laughs> โอเคเราขออนุญาตแล้วนะตอน เริ่มเปิดคลิปนะเราขออนุญาตเริ่มตอนเริ่มเปิดคลิปนะก็คือเราไหว้ ขอเข้ามาบอกว่าเราไม่ได้มาลบหลู่หรือมาอะไรนะโอเคครับคุณอภิวัฒน์ครับ จัดมาเลยครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริงกับ ของคุณลุงท่านหนึ่งละกันนะครับ ใช้นามสมมุติคุณลุงท่านนี้ว่าคุณลุงเอละกัน
คุณลุงเอ
ลุงเอเนี่ย ตอนสมัยแกหนุ่มๆนะครับแก ทำงาน ที่ต่างจังหวัดกับน้า เป็นงานขายของในแคมป์คนงาน
อ๋อ
นะครับ
เป็นพวกขายของแบบ น้ำโออิชิพวกอะไรอย่างนี้แบบร้านขายของชำงี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอ
ใช่ครับผม
โอเคมา
หลังจาก เสร็จงานแล้วเนี่ย
อืม
คุณลุง มีคุณป้าท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับว่า
อืม
มีเด็กจมน้ำ เสียชีวิต แบบเล่าประมาณว่าเล่าประวัติของ ที่นี่
อืม
ให้ฟังนะครับ
อ่าครับ
คุณป้าท่านหนึ่งที่มาเล่าให้กับ ลุงซีฟังเนี่ย เอ้ยคุณลุงเอ
<chuckles>
อ่ะลงนามสมมุติแล้ว
อืม
คุณลุงเอฟังเนี่ยก็ เล่าประมาณว่ามีเด็กคนหนึ่ง โดน พ่อแม่ ไม่เรียกว่าโดนดิเรียกว่าพ่อแม่ปล่อยปละละเลยดีกว่า แบบไม่สนใจลูกอะไรแบบนี้
อืม อ้าว
พ่อแม่เขาก็ทำงานนั่นแหละครับ
อ่าครับ
เด็กมันก็ไปเล่นตามประสา เด็กอะครับมันก็ไม่รู้เรื่องเนาะ ก็จะมี
อืม
เขาเรียกอะไรอะเป็น น้ำเป็น ที่เขาสร้างขึ้นมาแบบ เป็นแอ่งน้ำให้อาบอะครับ
อ๋ออ๋อเป็นเหมือนที่ให้คน่งานอาบงี้
เป็นเหมือนใส่น้ำ ใช ใช่ใช่ครับเดี๋ยวให้
อ่า
ยูทินอินเสิร์ตก็ได้เป็นเหมือนอยู่ในค่ายทหารนะครับที่ไว้อาบน้ำรวมอะไรประมาณนั้น
อ๋อ อ่าอ่าครับครับ โอเคผมเข้าใจ
ใช่ครับ ก็ได้ปีนขึ้นไป บนตรงที่ใช้อาบน้ำ
อืม
ตรงอาบน้ำนั้นก็ น่าจะลึกพอสมควร
อุ้ย
นะครับที่ถึง ทำให้เด็กจมน้ำได้
โอ้โห ลึกด้วยนะ
เด็กคนนี้ประมาณ สัก3-4 ขวบประมาณนี้ครับ
อู้3-4 ขวบ
เด็กคนนี้ก็ได้จมน้ำเสียชีวิต
โอ้
ที่ตรงนั้นเลยครับ
3-4 ขวบจมน้ำเสียชีวิต เฮ้ย
ใช่ครับ
อืม
นี้ก็มีเรื่องหลอนเกิดขึ้น
อุ้ย
ด้วยความเป็น
มาละไอ้เหี้ย
วิญญาณเด็กเนี่ย เขาอาจจะไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองเสียชีวิตไปแบบนี้
แม่เจ้า
ก็เลย ยังมีความเป็นเด็กยังมีความ เล่นอยู่แถวนั้น คนแถวนั้นเล่าว่า
โอ้
ทุกวันศีลหรือว่า วันพระใหญ่เนี่ย
อืม
จะได้ยินเสียงเด็ก ลากของ หรือลากกิ่งไม้ วิ่งอยู่ ลาน แบบลานคอนกรีตอะไรแบบนี้ครับ ดังคลืด คลืด คลืดแบบนี้ครับ
อืมอืมอ่ะ
อาจจะเป็นเสียงวิ่งเสียงอะไรบ้าง
เฮ้ยไอ้ชี้
คนแถวนั้นก็ มีบางคนที่ทนอยู่ไม่ได้นะครับ
เฮ้ย
ก็ได้ออกมานอน อยู่กับญาติหรือว่า อยู่กับเพื่อนที่อยู่แถวนั้น
โอ้โหย น้องน้องน้องเขาคงไม่รู้หรอกนะว่าแบบ
แล้วก็
น้องเขาคงไม่รู้หรอกนะว่าตัวเองเสียชีวิตเพราะว่าแบบน้องเขายังแบบ3-4 ขวบอยู่อะนะอ่า
ใช่ใช่ครับเป็น วิญญาณบริสุทธิ์เป็นวิญญาณของเด็กครับ
โอ้
เขาคงจะไม่รู้
เหี้ยหลอนเลยนะแบบนั้นน่ะ
แล้วก็ อันนี้ไม่รู้ว่าสอดคล้องกันหรือเปล่าเห็นคุณลุงบอกว่า ทุก ทุกวัน หรือว่าทุกวัน ศีลหรือวันธรรมดาอะไร
อืม
เวลา4 ทุ่ม ให้เงียบทุกคน คนต้องเงียบ ให้แบบ อยู่ในห้องหรืออยู่ใน ที่พักตัวเองให้เงียบ
อืม
ห้ามสังสรรค์หรือว่าห้ามออกมา ข้างนอกเด็ดขาด
อ๋อแบบ
อันนี้น่าจะเป็นกฎที่มีไว้อยู่แล้วอะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสอดคล้องหรือเปล่า
อ๋อที่บอกว่าจะ
กับเรื่องนี้
อาจจะสอดคล้องกับที่ว่าแบบอาจจะเจอเด็กเด็กมาหลอกอะไรอย่างงี้เหรอหรือว่าแบบมันอาจจะเป็น
ใช่ใช่ครับ
กฎที่แบบ ตั้งไว้แบบว่าสี่ทุ่ม ห้ามออกมาเดินเพ่นพ่านเหมือนกับแบบ โรงเรียนเหมือนกับอะไรประมาณนี้ใช่ไหมที่แบบเข้าค่ายลูกเสือแบบห้ามเด็กออก
น่าจะประมาณนั้นครับ
อ๋ออ่าอ่า อืม เฮ้ย เอาจริงนะ เรื่องนี้มันหลอนพอสมควรนะเพราะว่า วิญญาณเด็กอะครับท่านผู้ชม มันไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับ
เจ็บ กูไม่อยากคิดสภาพถ้าแบบ นอนๆอยู่มีเด็กมาเล่นเท้าเล่นอะไรนี่โอ้โห
โหเชี่ยไอ้สัตว์
ก้า
กูหลอนเลย
กูก็หลอนกูเล่า
งานรายการอยู่ปะเนี่ย
กูเล่ากับมึงเนี่ยกูก็หลอนนะ เสียวหลังเว้ยเสียวหลังเว้ย
ไอ้เชี่ย
เสียวหลังว่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาจริงนะก้า
มานอนเล่นเท้านี่กูแบบไอ้เหี้ยกูยิ่งเซนซิทีฟเรื่องนี้อยู่
ทำไมวะอ๋อเวลามึงนอนงี้เหรอ
เออไอ้สัตว์
ใช่ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ผมกำลังจะปิดรายการแล้วนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับขอขอบคุณให้กับ แขกรับเชิญของเรานะครับคุณอภิวัฒน์ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ